เนี่ยเป็นฟิล์มกันเลนส์กล้องแบบถูกๆที่เราใช้กันอ่ะมันจะมีชั้นเดียวเนี่ยสังเกตดูเห็นป่ะและนี่เพียวๆของ iPhone เลยครับสังเกตดูดีๆมันจะมีสองชั้นนะเห็นป่ะเสียใจสำหรับคนที่ใช้ iPhone สิบสอง ลงมานะเพราะกระจกกันเลนส์กล้องแบบพรีเมียมของ XGORILLA ตัวเนี้ยทำตั้งแต่ iPhone สิบสาม ขึ้นไป
ดูหน่อยสิสุดจะเชื่อรับประกันตั้งเก้าสิบวัน
เฮ้ยมีที่ถอดกระจกกันเลนส์เก่าให้ด้วยเดี๋ยวจะติดของ XGORILLA ให้ดูถ้าเปียกใส่เลยถ้าแห้งตามครับดึงเทปตรงนี้ออกมาเล็งดีๆแมะเข้าไปเลย เนี่ย อืมอืมเสร็จแล้วดูครับนี่มีชั้นมี step อย่างกับของเดิมเลยไม่หลอกตาด้วยกระจกกันเลนส์กล้อง iPhone X Gorilla มีสองชั้นจริงด้วยชั้นแรกเป็นลดแสง reflect ชั้นสองเป็นกระจก เก้า เฮด ด้านสุดท้ายกรอบอลูมิเนียมเคลือบสีโอ้นี่นี่จะแกะเทียบให้ดูระหว่างติดกับไม่ติดนี่วงในเนี่ยเป็นของ iPhone เพียวๆส่วนในสองวงนอกเนี่ยเป็นของ XGORILLA มีสองชั้นเหมือนกันเดะเลยโอ้อย่างที่นี่ถอดออกหมดละเดี๋ยวจะติดใหม่ให้ดูอีกรอบโอ้โหสองกล่องเลยทีนี้ขั้นตอนเดิม ดึงเทปออกมาเล็งดีๆเล็งดีๆพูดให้ตื่นเต้นไปงั้นอะความจริงไม่มีอะไรยากอะนี่แปะเข้าไปปุ๊บโอ้โหยังไม่ทันอะไรเลยติดละเสร็จเลยนี่กดลงไปหน่อย งี้เสร็จงานจากแบรนด์ XGORILLA ตัวเนี้ยมันจะพรีเมียมเกินราคาไปแล้วนะ
และยังไม่พอรับประกันอีกเก้าสิบวันด้วยโอ้โห
มันจะเทพเกินไปหน่อยละ